สวัสดีพี่น้องปองปายทุกคนค่ะ เดินทางไปโรงเรียนกันค่ะพี่น้องอีนางมาถึงในเมืองบาราเกนแล้วเนาะค่ะเนาะ ตะกี้นี่ <laughs> แล่นข้ามถนนพี่น้องบ่ได้บ่ได้ข้ามตรงอ่านทางม้าลาย ย่างไปอีกหน่อยนึงมันจะเป็นทางม้าลายนะพี่น้องอีนางเห็นว่า มันไฟแดงพอดีอะนะ อีนางก็เลยแล่นข้าม จังได้แล่นข้ามอัน ไฟแดงแป๊บเดียวไฟเขียวพี่น้องรถรถแล่นมาอีนางก็แล่น <laughs> เพราะว่าย่างมาถึงครึ่งทางแล้วเนาะ จะให้ย่างกลับไปก็เออก็ไล่อยู่ก็เลย เออแล่นข้ามไปเลย เดินทางไปโรงเรียนค่ะโอ้ยเมื่อยเลยแล่นข้ามถนนตะกี้ <laughs> โอ้ย ย่างมาถึงหอคอยแล้วพี่น้อง โบสถ์ เห็นไหมเห็นไหม เดินทางกลับบ้านกันพี่น้อง ตอนนี้โคตรง่วงนอนเลย เบิ่งตาอีนาง เมื่อคืนนอนบ่ค่อยหลับค่ะ แล้วก็ตื่นเช้า ตื่นเช้านำ มื้อนี้เรียนสนุกค่ะ กาแฟก็บ่ได้กินเด้มื้อนี้นะ โคตรง่วงนอนเลยขึ้นรถไฟ แต่ว่าพยายามข่มตาบ่ให้หลับเพราะย้านเลย พ่อใหญ่บ่ได้ออกมารับเนาะค่ะ เพราะอีนางมีรถไฟเข้าบ้านตอนบ่ายสามสิบห้า อีนางไปถึงเมืองดาแลประมาณบ่ายสามสิบนาที เวลามันจะพอดีกันอยู่ค่ะ <sighs> ง่วงนอน มื้อนี้อีนางได้น้ำพริก ครูครูที่สอนสังคมอีนางเลาเอาน้ำพริกมาขายนำ เป็นน้ำพริกปลาแดกแล้วก็น้ำพริกอ่าแมงดา อีนางลองเปิดน้ำพริกแมงดากินแล้วอู้แซ่บพี่น้องค่ะมื้อนี้ได้กินแนวแซ่บพี่น้อง สิกินข้าวกับผักต้มแล้วก็น้ำพริกแซ่บๆพี่น้องค่ะเดี๋ยวกลับบ้านไปกินข้าวกัน เดี๋ยวเบิ่งอ่าจะทอดหมูหรือว่าสิสิอ่าสิทอดไข่เดี๋ยวเบิ่งอีกทีหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้อยู่วักสดานแล้วค่ะ บรรยากาศอยู่ในเมืองคนหลายหลายพี่น้องคนหลายหลายหลายแรงหลายแรงว่าสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งตรงถนนคนเดินเพราะว่าเขาจัด เขาจัดอิหยังบ่รู้จัดวงดนตรีหรืออิหยังบ่รู้แหละแต่ว่าเวลารถไฟบ่บ่ทัน เวลารถไฟบ่ทันอีนางจะต้องมาขึ้นรถไฟบ่ายสองบ่ายสองยี่สิบหกพี่น้อง คนหลายคักค่ะเดี๋ยวรอเบิ่งรอเบิ่งอีกแหละจะพาพี่น้องขึ้นเขายังบ่ทันได้พาขึ้นจักทีเลยแต่รอเบิ่งคันว่าวันพุธ วันพุธแน่นอนวันพุธเพราะว่าวันพุธเรียน โอ้ยตรงนี้น้ำตกคืองามแต่ว่า เรียนวันพุธแล้วก็ วันพุธแล้วก็เหลือเวลาเรียนน่าจะเรียนถึงเที่ยงเที่ยงแล้วก็ตั้งแต่เที่ยงเที่ยงถึงบ่ายสองเขาจะสอบกันสอบสังคมแต่ว่าอีนางยังบ่ได้สอบดอกอีนางคิดว่าวันพุธน่าจะได้เลิกเรียนเที่ยงเดี๋ยวอีนางพาพี่น้องเที่ยวเนาะค่ะเนาะเที่ยวในรอบบาลาเกนเนาะค่ะ พาขึ้นคงขึ้นเขาคันว่าอากาศดีนะ <laughs> มีข้อแม้อีกแล้วพี่น้องคะ อากาศอยู่เมืองนอกนี่การันตีบ่ได้ดอกค่ะ ต้อง ต้องให้ถึงมื้อก่อนนั่นล่ะ จั่ง จั่งสิรู้ว่ามันสิแดดหรือมันสิฝนพี่น้อง ตรงนี้จะเข้าเขตดาแลแล้วพี่น้อง อีนางยังบ่ทันเคยถ่ายฝั่งนี้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ น้ำตรงนี้นี่เป็นทะเลสาบจ้ะ คิดว่าน่าจะเป็นน้ำจืด บ่แม่นน้ำเค็ม เอ้ย อีนางเห็นเป็นขาวขาวนั่น รู้สึกว่าหอยหรือเปล่าบ่แน่ใจเนาะค่ะ แต่ทะเลสาบใหญ่อยู่เดะตรงนี้นะ บ่รู้ว่ามาทางเท้าได้บ่ เพราะว่าฝั่งทางพู้นก็เป็นเหวพี่น้อง ฝั่งทางนี้ก็เป็นทางรถไฟ <laughs> อยากกินบักหอยคือ คือคนอื่นเขานั่นนะ อิจฉาหม้องคนอื่นที่เขาอยู่เขามีที่เก็บหอยพี่น้อง อีนางนี่สงสัยคงสิได้ซื้อกิน <laughs> ถึงแล้วดาแล บ้านทรงนี้นี่อารมณ์คือบ้านอยู่เมืองไทยเลย <laughs> ถึงแล้วจ้า ลงรถไฟกันพี่น้อง
มาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ข้างหลังมันก็จะเป็นแสงสะท้อนจักหน่อยเพราะว่า มันเป็นหน้าต่างข้างหลัง พามากินข้าวค่ะ มื้อนี้อีนางได้น้ำพริกมา อันนี้เป็นน้ำพริก อ่า ปลาร้า ปลาร้าแมงดา อันนี้เป็นแจ่วปลากระดี เสียงดังจักหน่อยหนึ่งเด้อเพราะว่าพ่อใหญ่เลาเฮ็ดกับข้าวอยู่ หิวข้าว พริกปลาแดก ได้อันผักต้มน้อยหนึ่งพี่น้อง โอ้ยหิวข้าว พาพี่น้องมากินข้าว กลับมาฮอดบ้านหลับพี่น้อง เมื่อย หลับเลย <laughs> จังหวะพ่อใหญ่บ่อยู่บ้านก็เลยหลับไปหน่อยหนึ่ง อืมคือหอมแท้วะ อืมแซ่บอยู่จ้ะ ยี่ห้อนี้แมงดาก็แซ่บหอม อืม อร่อยมาก พ่อใหญ่เหม็น
I think someone shit in there.
อืม แมงดารสชาติเข้มข้นมาก เผ็ดอยู่ แมงดาแซ่บพี่น้อง มีรสชาติเผ็ด ผู้ใดมากินแมงดานี่แนะนำเลย
You want fish? What?
เอ็ม
You fish?
แมงดาอร่อย ไปซื้ออีกจักสองกระปุกก่อนนะ ครูอยู่โรงเรียนเอามาขายพี่น้อง เราบ่ได้เอามาขายดอกแบบว่าเราเอามาจากบ้าน เราผู้ใดอยากกินเราก็ขายต่อจั่งซี้นะ อร่อยดี เหมาะกับคนขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวคืออีนางพี่น้อง อ่า พ่อใหญ่เลาทอดปลา ขอเลามาหน่อยหนึ่ง <laughs> ถูกใจน้ำพริกแห้งพี่น้อง กินตายเลยแบบนี้ แมงดาแซ่บแห้ง น้ำน้ำพริกน้ำพริกแม่สา น้ำพริกแม่สา ตา หม่องนัวแม่นบ่ บ่องนัว ตาบ่องนัว อร่อยมาก บ่รู้ว่าร้านไทยหรือว่าร้านเอเชียมีขายหรือเปล่านะ แต่อร่อยมากค่ะ ผู้ใดที่มักกินแมงดาแนะนำเลยยี่ห้อนี้ มีรสชาติเผ็ดเข้มข้น ไปแล้วครับพี่น้อง พ่อใหญ่มานั่งนำแล้วโต๊ะโต๊ะกินข้าวน้อยๆ ที่จริงมันมีโต๊ะกินข้าวโต๊ะใหญ่ข้างหลังเนี่ยแต่ว่าบ่ใส่กัน คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพ้อคลิปใหม่ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเมียฝรั่งบ้านนอกเด้อพี่น้องนะ กับข้าวมื้อนี้อร่อยอร่อยแฮง แซ่บ แล้วพ้อคลิปใหม่ค่ะบ๊ายบาย